พระเจ้ามีสิ่งที่สูงสุดนะครับ พระเจ้ามีมากที่สุดที่จะให้กับท่านนั้นอย่าพอใจอะไรก็ตามที่มันน้อยกว่าที่พระเจ้า กำหนดให้กับท่านเอเมนไหมครับ ถ้าท่านมีเรื่องนี้อยู่ในความคิดท่านจะมีความเซนส์วิญญาณแห่งความยากจนไม่ใช่วิญญาณวิญญาณความยากจนฝ่ายวิญญาณ โอเคเดี๋ยวสับสนนะครับวิญญาณยากจนนั้นไม่ดีนะความยากจนฝ่ายวิญญาณโอเคไหมท่านต้องรู้นะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าจะให้เรานั้นมันมากมันบริบูรณ์ ทั้งพระพรทั้งสันติสุขทั้งความรักความชื่นชมยินดีทุกอย่างเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์นั้น ฤทธิ์อำนาจด้วยการเจิมด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นแม่บ้านก็ตามแท้จริงบทบาทของแม่บ้านนั้นสำคัญมากถ้าท่านรู้ว่า ท่านขัดสนฝ่ายวิญญาณเพราะอะไรครับแม่บ้านนั้นมีอิทธิพลต่อลูกมาก ดังนั้นลูกของเราจะมีอิทธิพลฝ่ายวิญญาณต่อเมื่อแม่นั้น รู้ว่าตัวเองบกพร่องฝ่ายวิญญาณและหิวกระหายพระเจ้าการเจิมจากพระเจ้าสติปัญญาการเลี้ยงลูกจากพระเจ้านั้นจะมาจากพระองค์เอเมนไหมครับ ด้วยเหตุนี้ทำไมโลกเราจึง ครอบครัวแตกสลายนะครับเพราะว่า เราเองไม่รู้สึกนะครับว่า เรานั้นยังบกพร่องฝ่ายวิญญาณมาก ทำไมจอห์นเวสเลย์ถ้าท่านศึกษาประวัติดีๆนะครับ เขาจึงเป็นนักฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่เพราะคุณแม่ของเขามีลูกเพราะผมจำไม่ผิดลูกสิบกว่าคนนะครับเขาใช้เวลา กับลูกเขาโฟกัสวันคนต่อคนในเรื่องของพระเจ้า เพราะแม่ของเขาเขาต้องการการเจิมจากพระเจ้าที่จะเลี้ยงดูลูกนะครับเขาอธิษฐานและขอและใช้เวลากับลูกส่วนตัวเพราะว่าลูกเยอะๆรวมกันนี้มันวุ่นวายมากเขาใช้เวลาทุ่มเทลูกเขาส่วนตัวในที่สุดลูกของเขากลายเป็นนักฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่ของโลก พี่น้องเห็นภาพไหมครับว่าพ่อแม่ ได้การเจิมที่มาจากพระเจ้า ไม่ใช่ได้อัตโนมัตินะครับเขาหิวกระหายเขารู้ว่าเขาบกพร่องเขาจะเป็นแม่ที่ดีนั้นเขาต้องการเขาแสวงหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าอดอาหารในที่สุดพระเจ้าให้และเขาจึงส่งผ่าน ชีวิตนั้นให้กับลูกของเขา ดังนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นแม่ท่านจะเป็นพ่อท่านจะเป็นใครก็ตามนะครับท่านต้องการ การเจิมที่มาจากพระเจ้าเอเมนนะครับนั้นอย่าพอใจสิ่งใดที่น้อยกว่าสิ่งสูงสุดที่พระเจ้าให้กับท่าน เวลานี้เรา ได้สิ่งที่น้อยนะครับในมัทธิวบทที่สี่ข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสี่ พระเยซูคริสต์บอกว่าด้วยความกังวลของโลกความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติความโลภในสิ่งต่างๆประดังเข้ามาและรัดพระวจนะนั้นจึงไม่เกิดผลข้อยี่สิบสี่แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าจงเอาใจจดจ่อสิ่งที่ท่านฟังให้ดีพระเยซูคริสต์บอกว่าการตั้งใจฟังพระวจนะความจริงของพระเจ้ามันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ที่ทำให้ท่านเข้าใจเกี่ยวกับความยากจนฝ่ายวิญญาณความขัดสนฝ่ายวิญญาณ จงตั้งใจฟังพระวจนะให้ดีพระองค์บอก โอเคไหมครับขอให้เราเป็นดินที่ดีนะครับ ที่เราตั้งใจรับพระวจนะและเราจะเข้าใจเรื่องความยากจนฝ่ายวิญญาณท่านจึงจะหิวกระหายพระเจ้าท่านจึงจะเบียดเสียดเข้าไปและท่านจะเข้าไปนะครับได้รับพระพรจากพระเจ้าแน่นอน ดังนั้นอย่าพอใจกับการสำแดงหรือการตอบสนอง ภายนอกนะครับ หรือในพันธกิจที่ท่านมองเห็นเท่านั้นอย่าพอใจแต่จงใช้กำลังใจกายวิญญาณของท่านเพื่อเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงภายใน เพื่อท่านจะดำเนินชีวิตตามคำเทศนาบนภูเขาได้มากที่สุดเอเมนไหมครับ อย่าพอใจกับสิ่งข้างนอก บางครั้งมันหลอกเราโอเคไหมบางครั้งผมก็มีความรู้สึกเอ้ยพอใจเราพอแล้วครับคริสตจักรเราก็อยู่กันแบบนี้ดีแล้วสถานที่ก็สวยงามพอแล้วพระเจ้าจะเอาอะไรมากมายดิ้นรนฝ่ายวิญญาณนะครับนี่ก็ดีกว่าคนอื่นเข้าใจไหมนี่คือสิ่งที่มารหลอก เพราะอะไรครับเมื่อเราไปเปรียบเทียบกับคริสตจักรเล็กๆเราก็รู้สึกว่าเราดีกว่าไหมดีกว่า พระเจ้าบอกไม่ใช่นะครับ ในสองโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสองอาจารย์เปาโลบอกว่าเพราะเราไม่กล้าเทียบชั้นหรือเปรียบเทียบตัวเราเองกับบางคนที่ยกย่องเห็นไหมอาจารย์เปาโลเป็นอัครทูตที่ทำงานเกิดผลมากอาจารย์เปาโลบอกยังไม่กล้าไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับแท้จริงแล้วมันคงไม่มีใครกล้าเปรียบเทียบเปาโลแต่เปาโลบอกข้าพเจ้าไม่กล้าเปรียบเทียบเพราะเปาโลรู้นะครับว่า ตัวท่านไม่เคยเปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้นท่านเปรียบเทียบกับพระเยซูเท่านั้น ท่านจึงรู้ว่าท่านยังห่างไกลและขาดอยู่ท่านจึงถ่อมใจความถ่อมใจเกิดขึ้นเมื่อเรานั้นเปรียบเทียบตัวเรากับพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์เท่านั้น เราจึงรู้ถึงความถ่อมใจว่าเรายังเล็กน้อยอยู่ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหฉันดีกว่าแน่คริสตจักรเราใหญ่กว่าคริสตจักรเรามีคนเยอะกว่ามั่งคั่งมากกว่า เราจะเกิดความหยิ่งยโสและเราจะเกิดวิญญาณแห่งความเฉยเมย พอแล้วนะครับ เหมือนเราดีเซีย อาจารย์เปาโลบอกอย่างนี้นะครับแต่เมื่อพวกเราเอาตัวเราเองเป็นเครื่องวัดกันและกันอาจารย์เปาโลเตือนแล้วนะครับว่า คนของพระเจ้าคริสตจักรของพระองค์อย่าเปรียบเทียบวัดกันและกัน และเอาตัวเองเปรียบเทียบกันและกันแล้วพวกเขาก็ปราศจากความเข้าใจ นั่นคือว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเปรียบเทียบระหว่างมนุษย์กับมนุษย์หรือคริสตจักรกับคริสตจักรพันธกิจกับพันธกิจ ถ้าเราเปรียบเทียบเราไม่เข้าใจ ดังนั้นบางครั้งหลายคนผู้รับใช้บางทีถามคริสตจักรอาจารย์มีคนเท่าไหร่ เข้าใจภาพไหมคำถามนี้ผมไม่อยากตอบไม่ใช่ว่าเราอายเราว่ามีน้อยไม่ใช่เพราะอะไรครับมันไม่ได้เป็นคำถามที่มันถูกตามพระคัมภีร์เพราะพระเจ้าไม่ได้มาวัดกันว่าคริสตจักรคนมีห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งแสนนะครับ เข้าใจภาพไหมครับ พระองค์ไม่ได้สนใจจำนวนตัวเลข พระองค์สนใจว่า คุณดำเนินชีวิตนะครับตามคำเทศนาบนภูเขาและมีอิทธิพลส่งผลกระทบต่อชีวิตคนอื่นมากแค่ไหน พระองค์สนใจสิ่งเหล่านี้